กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมในเกม One Piece Thousand Storm เกมนี้เพิ่งลง App Store ภาษาอังกฤษได้ไม่นาน แต่ตัวที่ผมเล่นอันนี้มันเป็นของ App Store ญี่ปุ่นนะครับ เล่นมาสักพักใหญ่ๆแล้ว มันก็อัปเดตไปไกลแล้วล่ะ วันนี้จะมาเล่นให้ดูกัน หาห้องเล่นก่อน นี่เลย เป็นระบบเกมแบบเล่น3คนนะครับ ช่วยกันเคลียร์ด่าน นี่ก็รอให้ครบ โอเค รอเลย หัวหน้าห้องกดแล้ว ไป dungeon อันนี้เป็น dungeon เก็บของสำหรับ Evo ฟิล์ม ฟิล์มไม่ใช่ทำอะไร ฟิล์มก็เหมือนกับพวก ใส่อาวุธใส่ชุดเกราะให้ตัวละครนะครับ ถ้าเทียบกับเกมอื่นๆนะ ในเกมนี้จะใช้เป็นฟิล์มแทน ระหว่างโหลดมันก็จะสอนระบบต่างๆ มาแล้ว ช่วงนี้มีกิจกรรมสะสมตัวโมเรียกับเพโรนา skill 1 นี่ skill 2 บรุ ตัวโมเรียนี่ ผมยังไม่ได้ ulti มันมาเลย ต้องเปิดกล่องกาชาเพื่อลุ้นให้ได้ ulti ส่วนใหญ่คนชอบเล่นเอสกันมันเคลียร์ด่านได้เร็วดี skill มันแรง ด้านมุมขวาบนนี่เป็นระบบ auto เปิดปิดได้ เปิด auto ไว้มันก็จะตีเองอัตโนมัติ แต่มันจะไม่ใส่ skill เราต้องใส่ skill เอง skill 1 อ้าวตายหมดแล้ว skill 2 skill 3ยังไม่มี ดงไม่มีเลยเปิดไม่ได้ skill สักที ตัวเลขด้านบน 2/3 ก็คือ มันมีทั้งหมด3ด่าน ตอนนี้ถึงด่านที่2 เคลียร์แล้ว ด่านที่3ก็จะเป็นบอส สัตว์เลย เอสอันติ ปุ้มหมัดเพลิงครึ่งหลอดนะโคตรแรงเลย จบ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแฟนวันพีซ ภาพมันก็สวยใช้ได้เลยดูดิดูดิวิ่งดุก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  แฮ่ นี่ก็จะเป็นกล่องที่เรา drop ในด่านนั้นๆ ไม่ได้ของทองเลย นี่ก็จะเป็นฟิล์มครับฟิล์ม ไล่ตั้งแต่สีเขียวสีฟ้าสีส้มสีเงินแล้วก็สีทอง แล้วก็มีสีรุ้งอีกลืมไป ประมาณนี้ครับสำหรับเกม One Piece ชอบไม่ชอบยังไงก็กดไลค์คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ อยากให้เล่นตัวไหนให้ดูหรือเคลียร์ด่านไหนก็ คอมเมนต์มาได้เลย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ